แถว ขอสี่ขอสี่เด้อ
ฮะแล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน playlist นะครับกับเกม เสน่ห์ของแวมไพร์สาวนะครับ จากค่าย PG นะครับก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับเพื่อนๆกลุ่ม bonus time นะครับก็จะทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับเป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายสูงนะครับคัดสรรให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการเข้ากลุ่ม bonus time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับด้านล่างเลยนะฮะที่ปักหมุดไว้นะครับเลื่อนๆดูแล้วกันนะครับ นะครับ ไปฮะไปลุยกับเจ้าแวมไพร์สาวกันดีกว่านะครับไป เอาทุนมาที่367 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้มาจัดเจ้าแวมไพร์กันสักหน่อยนะฮะ วันนี้เราจะเป็นเอ็ดเวิร์ดคาเลนนะรู้จักบ้าง <laughs> แวมไพร์ Twilight ยังไง อุ้ยได้แก้วเลือดนะครับ ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะยังไงครับผมโอ้โหเงียบกิ๊บอยู่เวนเลย เอาดิเอาหน่อย มันอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับนิดนึงทุย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเข้าเฉย เอาดิ โอ้ย4 ใบ เท่าไหร่วะน่ะ440เอ้ยทุย400ไอ้เหี้ย440อะไรเนี่ย เอาดิ ขอ4 แถว4 แถว 4ได้บอ4ได้บอ <laughs> ขอ4ได้บอ พูดอะไรเนี่ย3 แถวฮะ3 แถว100นะครับ105 บาทนะฮะ เท่าไหร่กันละครับ811 บาทนะครับ
เฮีย กำไรว่ะ ราชาเกมไว <laughs> เฮีย เอาแต่หัววัน ไปฮะต่อครับ เอากำไรอย่างเดียวนะครับเพื่อน ได้กำไรก็พอนะครับเลิกได้เลยนะ20ไปแล้วมา เอาหน่อยเหรอเพื่อน โอ้ยเฮีย จ่ายหน่อย ดูดอีกแล้ว โอ้ย โอ้โห เฮ้ย ว่าว3ได้1ว่าว3ได้1อยู่เนี่ย โอ้ย เฮียเข้าเนื้อแล้วเนี่ยเข้าเนื้อแล้วเนี่ยเอ้ย มาดิ
เอาดิได้ A ครับ โอ้ยแม่งดูดแล้วว่ะ ไม่อยู่แล้วนะครับ จบนี่ผมไปแล้ว คลิปนี้อาจจะไวไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ได้มันอยู่นะฮะ A ครับ อุ้ย A 4แถว ขอ4ขอ4เด้อ <laughs> เท่าไหร่ฮะ400นะครับ4แถว400 4อีกแล้ว ม่วนคัก ไปฮะอีก2หมุนของเรานะครับ โอ้ยจ่ายไหมเนี่ยยังได้อยู่โอ้ยได้นิดหน่อย นะฮะ เท่าไหร่ครับเพื่อน 1,116 บาทไอ้เชี่ย
เลิกนะครับเอามาที่600กว่าบาทนะครับได้กลับไปที่ 1,689 บาทนะครับเพื่อนๆคำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะต้องกราบขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับจะต้องการกลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมหลอมๆแล้วฮะ ไปแล้วครับ BNN SPIN ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> แวมไพร์ทไวไลท์ซ่า